เมนูไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวครับ เมนูที่ไก่เนื้อแน่น เนื้อฉ่ำๆไปเลยนะครับ มากินกับน้ำจิ้มแซ่บๆแม่เข้ากันดีมากๆ เริ่มเลยนะครับ ตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวลงไปผัดเลยครับ เราจะผัดให้เต้าเจี้ยวเนี่ยมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ขิงแก่ลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมแล้วก็รากผักชีครับ ผัดต่อเลยครับ แล้วเชฟก็จะใส่น่องติดสะโพกลงไปครับ วันนี้ใช้ด้วยกัน3น่องด้วยกันใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ค่อยๆผัดไก่ของเราให้สุกกันให้ทั่วเลยนะครับ เราจะให้หนังเขาตึงๆหน่อยครับ มีความเกรียมเล็กน้อย เนื่องจากชิ้นเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ เราก็จะใช้ที่คีบเนี่ยคีบมาพลิกกลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาจะได้สุกกันได้ทั่วๆนะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ แล้วก็บีให้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาละลายออกให้หมดเลยนะครับ จะได้ซึมซาบลงไปที่เนื้อไก่ของเราครับ เอาว่าสุกประมาณนี้แหละครับ ไม่ต้องให้สุกจน 100% นะครับ แล้วเราก็เริ่มราดน้ำเปล่าลงไปเลยครับ เอาให้ท่วมไก่เลยครับ ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันของเขาครับ ใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะครับ แล้วก็พริกไทยเม็ดครับ ระหว่างตุ๋นรอเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยครับ ใส่กระเทียมพริกนะครับ รากผักชี แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ หรือน้ำตาลปี๊บเหมือนเดิมเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำมะนาว ปั่นให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ออกมาเป็นน้ำจิ้มแล้วครับ ง่ายมากๆครับ รสชาติเนี่ยแซ่บเข้ากับไก่แน่นอนอ่ะพักไปดูไก่นะครับ ไก่เราจะทิ้งไว้ตุ๋นไว้ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีแล้วนะครับ กลับมาดูน้ำเขาก็เริ่มหวดและใช้ได้แล้วครับ เชฟจะคีบออกมาเลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กินเข้ากันกับน้ำจิ้มมากๆเลยนะครับ